สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรกรออนไลน์กับดิฉันช่อเอื้องดลชนกจันทร์ส่งทำหน้าที่ดำเนินรายการ พบกันในทุกๆวันกับช่วงเวลาเดียวกันนี้ เรื่องราวทางด้านงานเกษตร เทคโนโลยี แล้วก็นวัตกรรมที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ชมผ่านทางด้าน MOAC TV ขอบคุณข้อมูลจากทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ช่วงแรกเช่นเคยค่ะนำข่าวสารมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบกัน ข่าวแรกในเช้าวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องราวของทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดหลักสูตรนะคะ ให้มีการเข้าอบรมกับหลักสูตรพัฒนาทักษะผู้บริหารรุ่นใหม่ ติดตามได้ในข่าวแรกของเช้าวันนี้ค่ะ นายวิมลจันทรโรไทย รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่า สถาบันเกษตรธาธิการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จัดการฝึกอบรมหลักสูตร นักบริหารการพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ระดับกลางรุ่นที่ 63 เพื่อพัฒนานักบริหารระดับกลาง ให้มีภาวะผู้นำที่มีความรู้ ความสามารถ ทักษะและสมรรถนะในด้านการบริหารอย่างถูกต้องและเหมาะสม และสอดคล้องกับสภาวะที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มีความพร้อมสำหรับการก้าวเข้าสู่ผู้บริหารในระดับนโยบาย สามารถขับเคลื่อนนโยบายยุทธศาสตร์ สร้างหรือนำการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในหน่วยงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นการพัฒนาผู้นำในภาคราชการ เป็นนกลไกหลักที่จะนำการขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาล และยุทธศาสตร์ชาติ เพื่อให้เกิดผลในการปฏิบัติ เพื่อพัฒนาระบบราชการไทยให้มีความทันสมัยก้าวสู่สากล หลักสูตรดีๆอย่างนี้นะคะ น่าติดตามเป็นอย่างยิ่ง ถ้าสนใจยังไงนะคะ สามารถติดตามขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ เดินทางไปที่ข่าวที่ 2 กันบ้างค่ะ เป็นเรื่องราวของทางด้านกรมพัฒนาที่ดิน ก็มีการติวเข้มในเรื่องราวของการพัฒนาที่ดินเพิ่มเติม เพื่อยึดหลักแนวปรัชญาพอเพียง ติดตามได้ในข่าวที่ 2 ของเช้าวันนี้ค่ะ นายอภิชาติจงสกุล อธิบดีกรมพัฒนาที่ดินเปิดเผยว่า การพัฒนาที่ดินตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง จะต้องอาศัยความรู้ ความพอเพียง และความระมัดระวังอย่างยิ่งในการนำหลักวิชาการต่างๆ มาใช้ในการวางแผน การดำเนินการทุกขั้นตอน ซึ่งกรมพัฒนาที่ดินได้คิดค้นและเผยแพร่ นวัตกรรมจุลินทรีย์ ผลิตภัณฑ์สารเร่งพอดอต่างๆ ที่สามารถนำมาใช้ช่วยลดต้นทุน และให้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นตลอดจนเทคโนโลยีการปรับปรุงบำรุงดินด้วยปุ๋ยพืชสด การอนุรักษ์ดินและน้ำโดยใช้หญ้าแฝก ดังนั้นกรมพัฒนาที่ดิน โดยสำนักวิจัยและพัฒนาการจัดการที่ดิน จึงได้จัดโครงการฝึกอบรมหลักสูตร การพัฒนาที่ดินตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงประจำปีงบประมาณ 2557 จำนวน 5 รุ่น อบรมรุ่นละ 2 วัน 1 คืน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้มีความรู้ความเข้าใจเรื่องทรัพยากรดิน การพัฒนาที่ดิน การใช้ผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีชีวภาพ การพัฒนาที่ดิน การทำเกษตรอินทรีย์ การทำเกษตร ตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้และปฏิบัติต่อไป ณ ศูนย์วิจัยและถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดินอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจเช่นเคยค่ะ สามารถติดต่อสอบถามที่กรมพัฒนาที่ดินนะคะ เผื่อว่าจะขอข้อมูล แล้วก็อยากจะเข้าร่วมโครงการได้เลยเช่นเดียวกันค่ะ เดินทางไปที่ข่าวสุดท้ายกันบ้างค่ะ กับสมาคมอารักขาพืชจัดอบรมพิเศษค่ะ งานนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะใช้สิ่งที่เรียกว่าไม่เป็นสารเคมี หรือไม่มีสารพิษแล้วก็ติดตามได้ในข่าวสุดท้ายของเช้าวันนี้ค่ะ นางสาววัชรีพร พันภูมิพฤกษ์ประธานคณะอนุกรรมการ การใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชอย่างถูกต้องและปลอดภัย สมาคมอารักขาพืชไทยเปิดเผยว่า สมาคมอารักขาพืชไทย ร่วมกับกรมวิชาการเกษตร โรงพยาบาลรามาธิบดี จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชอย่างถูกต้องและปลอดภัย เพื่อให้ความรู้แก่สมาชิกสมาคม และเจ้าหน้าที่จากกรมวิชาการเกษตร เสริมภูมิสร้างมาตรฐานให้สารอารักษ์พืชอย่างถูกวิธีและปลอดภัย ยกระดับการพัฒนาประสิทธิภาพภาคอุตสาหกรรมเกษตรไทย ณ โรงแรมเดอะไพรีสอร์ท ปทุมธานี โดยการอบรมครั้งนี้ได้รับเกียรติจากศูนย์พิษวิทยา รามาธิบดี กรมวิชาการเกษตร และสำนักงานมาตรฐานอาหารแห่งชาติ มาให้ความรู้เกี่ยวกับการออกฤทธิ์ของสารอารักขาพืช การให้สารออกฤทธิ์อารักขาพืชอย่างถูกต้องและปลอดภัย และแก้ไขพิษเบื้องต้น ตลอดจนเทคนิคการใช้ที่คุ้มค่าการผลิต ปลอดภัยจนส่งถึงมือผู้บริโภค โดยผู้เข้ารับการอบรมในครั้งนี้ มีทั้งสมาชิกจากสมาคม เจ้าหน้าที่จากกรมวิชาการเกษตรกว่า 80 คน เพื่อนำความรู้ที่ได้จากการอบรมไปประยุกต์ใช้และเผยแพร่การใช้ที่ถูกต้องแก่ประชาชนทั่วไปได้ หลังจากอบรมเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ที่เข้าอบรมก็สามารถนำความรู้ไปใช้ประโยชน์กับประชาชนพี่น้องทั่วไปได้อีกด้วย แล้วก็ตนเองได้อีกด้วยค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เอื้อเฟื้อข้อมูลให้นำมาฝากคุณผู้ชม ช่วงนี้ขออนุญาตพักเบรกกันสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่ 2 กับรายการเกษตรกรออนไลน์ค่ะ เช่นเคยช่วงนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี และก็นวัตกรรมนำมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้ว คุณผู้ชมทีนี้มาพูดคุยกับผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้ความรู้เพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับนวัตกรรมครั้งนี้กัน ตอนนี้อยู่ในสายเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รบกวนช่วยแนะนำตัวกับคุณผู้ชมด้วยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ชื่อคุณ
ผมชื่อบูรณะสมชัยนะครับ
ค่ะ ปัจจุบันทำหน้าที่ที่ไหนคะ
ปัจจุบัน เกษียณการแล้วก็ไปไร่ทำสวน ผสมผสานละ
วันนี้รบกวนทางด้านคุณบูรณะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องสาวไหมแบบประหยัดนะคะ ฮัลโหล
ผมขอเอาด้วยครับฮัลโหลครับ
วันนี้รบกวนคุณบูรณะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องสาวไหมแบบประหยัดค่ะ
ครับ ต้องขอไปนิดหนึ่งนะผมเป็นไข้หวัดจะไอเป็นระยะระยะอยู่อาจจะ ออกไปทาง สายก็ได้นะครับ
<laughs> ค่ะ
สำหรับเครื่องสาวไหมนี่นะฮะผมได้ทำการวิจัยมาในปี 2536 นั่นนะ ก็ยังถือว่ามันยังอัปเดตอยู่ นะครับ
ค่ะ
มันเป็นระบบกึ่งอัตโนมัติก็คือ ย่อแบบมาจากเครื่องสมัยอุตสาหกรรมนะแต่ว่าเราทำแบบ ง่ายๆนะครับประหยัดเพื่อใช้กับกลุ่มเกษตรกรนะ ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ เครื่องสาวไหมแบบตัวนี้มีแนวคิดที่มาอย่างไรคะ
แนวคิดที่มาก็คือ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่รัฐบาลเรากำลังสนับสนุนให้แก่ต่อเกษตรกรเลี้ยงไหม นะครับ
ค่ะ
ทีนี้เกษตรกรเมื่อเลี้ยงไหมเสร็จแล้วเนี่ยได้ รังไหมแล้ว ก็ต้องนำไปจำหน่าย ซึ่งศูนย์ที่เขาจะรับซื้อก็อยู่ที่นครราชสีมาสมัยนั้นนะฮะ
ค่ะ
รังไหมเนี่ย มันเก็บไว้นานไม่ได้นะฮะมันเก็บไว้ได้แค่3 วัน เพราะนอกนั้นมันก็จะเจาะรังออกมาเป็นตัวผีเสื้อ
ค่ะ
รังไหนที่เจาะมาเป็นผีเสื้อแล้วเนี่ยมันจะเอาไปใช้งานไม่ได้เลยนอกจากไปทำดอกไม้ไปทำเครื่องของชำร่วยอะไรทำนองนั้นนะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นชาวเกษตรกรที่เลี้ยงไหมนี่ต้องหาตลาด ในการที่จะสาวเส้นทำให้เขา
ค่ะ
มีปัญหานะ หาตลาดที่จะจำหน่ายไหมยาก
ค่ะ
ก็จึงได้มาคิดว่าถ้าเกษตรกรเนี่ย ทำรวมกลุ่มกันแล้วก็ทำเครื่องสาวไหม พากันสาวเองนะฮะแล้วนำเส้นไหมซึ่งเก็บไว้ได้ตลอดไม่ต้องมีระยะเวลามาบีบคั้น นอกจากนั้นก็ยังได้มูลค่าเพิ่มตั้งหลายสิบเท่าตัว
ค่ะ
จึงได้มาคิดเครื่องนี้ขึ้นมาเพื่อจะลดภาระให้เกษตรกรโดยเฉพาะกลุ่มที่รวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มเลี้ยงไหมเนี่ย
ค่ะ
อันนี้คือแรงบันดาลใจที่ทำให้ต้องมาทำเครื่องตรงนี้
ค่ะ ก็เลยประดิษฐ์เครื่องนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะ ตัวเครื่องนี้ใช้เวลาในการพัฒนานานไหมคะ
อ๋อก็กว่าจะได้ตรงนี้มาก็นานนะฮะหลายเดือน 4-5 เดือนเพราะเราทำเสร็จแล้วก็ลองผิดลองถูกดู จนกระทั่งได้กำหนดตามมาตรฐานนะฮะ คือเส้นไหมเนี่ย ถ้าจะนำเข้าภาคอุตสาหกรรมมันมีค่ามาตรฐานของมัน
ค่ะ
เป็น ต้องเป็นเกลียว นะฮะ ต้องเป็นเกลียวต้องมีขนาดความโต ที่มันได้มาตรฐานอะไร
ค่ะ
ซึ่ง ชาวบ้านสาวด้วยมือตามสมัยก่อนนั้นจะเอาไปเข้าระบบมาตรฐานไม่ได้นะนอกจากใช้กี่พื้นเมือง
ค่ะ
ตำนะทอผ้าด้วยมือเท่านั้น เพราะนั้นเครื่องนี้ก็จึงถูกลองผิดลองมาจนกระทั่งเส้นไหมนี้ได้มาตรฐานสามารถนำไปเข้า เครื่องอุตสาหเครื่องทอผ้าอุตสาหกรรมได้นะ
ค่ะ แล้วตัวเครื่องนี้เขามีโครงสร้างอย่างไรคะ
โครงสร้างนี้ก็เป็นใช้วัสดุที่หาได้ในท้องถิ่นนะ ก็จะเป็นโครงสร้างที่ทำด้วยเหล็กกล่องสี่เหลี่ยมนะ
ค่ะ
เอามาเชื่อมเป็นโครงแล้วก็มาทำเป็นตัวสำหรับยึด หัวป้อนเส้นไหม นะฮะ มาทำรอกแล้วก็มาทำกรอ
ค่ะ
แล้วก็มาทำอักนะฮะ มันก็จะมีขั้นตอนของมันอยู่แต่เราก็ เอาระบบมาตรฐานมากำหนดแล้วก็ค่อยพัฒนาขึ้นมาจนได้มาตรฐานนี้นะ
ค่ะทีนี้ถ้าสมมติว่าอย่างช่อเอื้องเนี่ยนะคะอยากจะเริ่มทำเริ่มใช้อุปกรณ์นี้ช่อเอื้องต้องมีการเตรียมตัวแล้วก็มีขั้นตอนการเริ่มทำงานเกี่ยวกับเครื่องนี้อย่างไรคะ
อ๋อ ผู้ที่จะใช้เครื่องสาวไหมตัวนี้หนึ่งมามีเวลามานั่งฝึกอยู่ประมาณชั่วโมงเดียวก็ใช้งานได้
ค่ะ
ชั่วโมงเดียวก็ใช้งานได้นะเพียงทีนี้ก็เพียงแต่ว่าการควบคุมเส้น ให้มันได้ขนาดมาตรฐานเนี่ยก็ใช้เวลาทักษะหน่อยฝึกสัก 3-4 ชั่วโมงเราก็จะรู้ว่า ขนาดเส้นไหนที่จะได้เส้นมาตรฐานไม่บางไม่เส้นเล็กและไม่เส้นโตจนเกินไปนะฮะ
ค่ะ ทีนี้เมื่อกี้ที่ทางคุณบูรณะบอกว่าเส้นไหมที่ได้ต้องได้มาตรฐานที่เราพูดถึงนี้เป็นอย่างไรคะเส้นไหมต้องมีขนาดยังไงบ้างคะ
อ๋อ มาตรฐานของเขานะครับ ก็ จะเป็นเกลียวนะฮะ
ค่ะ
หนึ่งก็คือต้องเป็นเส้นเกลียว
ค่ะ
ไม่ต่ำกว่า 80 เกลียว
ค่ะ
ต่อเมตรต่อ1 เมตรนี่นะฮะ เสร็จแล้วก็ขนาดความโตนี่ มันวัดเป็น ประมาณ 0.02 มิลลิเมตรนี่นะครับ
ค่ะ
0.2 มิลลิเมตรเพราะว่าสามารถเอาไปทำเส้นพุ่ง หรือเส้นยืนได้นะ
อืม
ส่วนใหญ่ที่ออกจากเครื่องนี้เขาจะนำไปเป็นเส้นยืนนะ
ค่ะ
ส่วนที่มันไม่ได้มาตรฐานก็จะไปทำเส้นพุ่งคือเส้นแนวนอนกับเส้นแนวตั้งว่างั้นนะครับ
ค่ะ ก็คือเรียบร้อยออกมาได้มาตรฐานตามที่ต้องการ ทีนี้รบกวนถามอย่างนี้ค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าจากเดิมที่ใช้ในแรงงานคนกับตัวเครื่องที่คุณบูรณะประดิษฐ์ขึ้น มันมีความรวดเร็วแล้วก็ประสิทธิภาพแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนคะ
อ๋อแตกต่างครับแตกต่างที่หนึ่งก็คือปริมาณที่สาวนะฮะ ใช้แรงงานคนนี่จะได้ปริมาณน้อย
ค่ะ
แตกต่างที่สองก็คือเส้นไหมที่ใช้แรงงานคนสาวตามโบราณที่ทำมาเนี่ย มันได้เส้น ไม่สม่ำเสมอเส้นเล็กเส้นน้อย
ค่ะ
นะฮะและประการที่สามก็คือ การควั่นเป็นเกลียวของเส้นไหมที่ชาวบ้านทำเนี่ย มันไม่ได้มาตรฐานนะ จะเอาไปทำเป็นเส้นอยู่นี่จะทำให้ผ้าไม่สวยไม่งามทำไม่ค่อยจะได้นะฮะ อันนี้มีความแตกต่างนะครับ
อืม ค่ะ แล้วในเรื่องของปริมาณล่ะคะจากเครื่องจากคนเปลี่ยนมาเป็นเครื่องตัวนี้มีปริมาณเพิ่มขึ้นมากไหมคะ
อ๋อประมาณเพิ่มขึ้นฮะอย่างถ้าตัวนี้นะฮะที่ผมพัฒนานี่มันเป็นขนาดสี่มันเป็นขนาด6 หัว
ค่ะ
6 หัวก็หมายว่าใช้คนคุมอยู่2 คน คือ1 คนต่อ3 หัวนะฮะ ถ้าทำงาน8 ชั่วโมงนี้ เราจะได้ เส้นไหม เราจะได้ รังไหมที่เอามาสาวถึงประมาณ200 กิโลกรัมต่อวันนะ8
ค่ะ
ชั่วโมงนะ
อืม
ซึ่งแรงงานคนในทำได้อย่างเก่งก็7 กิโลกรัม ถึง 10 กิโลกรัม
ค่ะ
นะฮะ อันนี้ก็คือเพิ่มปริมาณได้มาก
ค่ะ ค่ะก็คือเพิ่มทั้งในเรื่องของคุณภาพสินค้าคุณภาพเส้นไหมแล้วก็ปริมาณที่เพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วตัวเนี้ยค่ะถ้าสมมุติว่าจะใช้งานเนี่ยเครื่องเขาสามารถเดินเครื่องได้ต่อเนื่องยาวนานแค่ไหนคะ
อ๋อสำหรับเครื่องนี้มันมีการบำรุงรักษาก็ ถ้าดูแลบำรุงรักษาจริงๆก็ใช้ได้ตลอดนะฮะเพราะว่ามันไม่มีอะไรยุ่งยาก
ค่ะ
อุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยมันก็เป็นอุปกรณ์ที่หาได้ทั่วๆไปในตลาดใน ตลาดนี่แหละฮะ
อืม
เราพยายามใช้ง่ายเกษตรกรนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ถ้าแมนเทนแนนซ์ดีๆใช้ได้ไปตลอดฮะ
อืม
อาจจะมี หน่อยก็คือสายพาน นะฮะ
ค่ะ
ถึงระยะหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนหน่อยหรือบางทีมันขาดแล้วก็เปลี่ยนใหม่แค่นั้นเอง
ค่ะ ตัว
นะ
ตัวเครื่องนี้ก็คือเรียกว่าสามารถหาอุปกรณ์ได้ในท้องถิ่นแล้วก็หาง่ายดูแลรักษาง่ายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะคุณบูรณะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่รบกวนทางด้านคุณบูรณะถือสายรอช่อเอื้องนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงกับรายการเกษตรกรออนไลน์ค่ะ เช่นเคยช่วงนี้นะคะ พูดคุยกันต่อในเรื่องราวของเทคโนโลยี และก็นวัตกรรมที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับงานเกษตร ครั้งนี้นะคะเป็นเรื่องราวของเครื่องสาวไหมแบบประหยัด ช่วงที่แล้วทำความรู้จักกันไปแล้วเรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมในเรื่องของระบบการทำงานตัวเครื่องประสิทธิภาพของเครื่องนะคะ ทีนี้มาพูดคุยกันต่อในเรื่องราวของราคาของตัวเครื่องกันบ้างค่ะค่ะคุณผู้ชมแล้วตอนนี้นะคะ เราอยู่ในสายกับคุณบูรณะแล้วค่ะ คุณบูรณะอยู่ในสายนะคะ
ครับผม
ค่ะ ทีนี้ช่วงนี้ขออนุญาตถามในเรื่องราวของราคาของตัวเครื่องค่ะ ราคาของเครื่องนี้ในเรื่องราวของต้นทุนการผลิตประมาณเท่าไหร่คะ
ครับไอ้สำหรับราคานะฮะ ถ้าเป็นแบบสองคนสาวเนี่ยใช้สองคนนั่งสาวเนี่ยนะฮะหรือบอกว่าแบบ หก หกหัวสาวเนี่ย ราคาชุดหนึ่งมันตกอยู่ประมาณ100,000 บาทนะครับ
ค่ะ
ส่วนถ้าเราจะทำขนาดย่อมลงมาคือสามหัวคือหนึ่งคนเลย แบบหนึ่งคนเลย ราคาก็ลดลงมาเลยประมาณ60,000
ค่ะ ก็คือฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล
ก็คือราคาจะลดหลั่นลงมาตามในเรื่องของลักษณะการทำงานใช่ไหมคะ
ครับครับ ลักษณะของขนาดฮะขนาด
อืมค่ะ
ถ้าขนาดคนเดียวนั่งสาวคือหกหัวสาวเนี่ย
ค่ะ
ก็ประมาณ60,000 ถ้าเป็นสองคนก็คือหกหัวสาวเนี่ย
ค่ะ
นั่งสองคนเรียงกันเนี่ยนะก็ประมาณ100,000
ค่ะ
บาท
ค่ะ แล้วในเรื่องของเชิงพาณิชย์ล่ะคะ ตอนนี้มีผู้ประกอบการรายใด ติดต่อเข้ามาบ้างหรือยังคะหรืออย่างไร
อ๋ออันนี้ก็มี เมื่อก่อนนี้ก็จะมีนะฮะ มีคนมาสั่งให้ทำแล้วก็เอาไปมอบให้ศูนย์ศิลปาชีพ ที่สกลนครนะฮะ
ค่ะ
สองชุดใหญ่ทางโน้นนะแล้วก็มีศูนย์ศิลปาชีพ บ้านยางน้อยอุบลราชธานีนี่ก็เป็นชุดเล็กนะครับ
ค่ะ
เป็นชุดเล็กคือชุดหนึ่งคนสามหัวสาวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เสียงตอบรับในการใช้ของผู้ใช้งานเป็นยังไงบ้างคะคุณบูรณะ
ก็ดีดีฮะใช้เขาถือว่าใช้ได้ดีมากๆเลยแล้วก็ดี
ค่ะ
ขณะนี้ก็จะมีปัญหาก็แค่ขณะนี้นะ เรื่องการส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนี่ตอนนี้รู้สึกว่าจะซบเซาลงเกษตรกรหันไปทำอย่างอื่นนะ
ค่ะ
หันไปปลูกยางปลูกอะไรซะส่วนใหญ่เลย
อืม
เพราะนั้นถ้าจะให้ดีนี่ต้องมาให้ทางราชการหรือทางหน่วยไหนก็ได้มา สนับสนุนให้กลุ่มเกษตรกรมารวมกลุ่มกันปลูกหม่อนเลี้ยงไหม แล้วก็พยายามหาตลาดให้เขาให้ได้ นะเป็นกลุ่มเรียบร้อยแล้วนี่สามารถที่นำเครื่องไปใช้ในกลุ่มได้แล้วนะครับ
ค่ะ ณ ปัจจุบันนี้นอกเหนือจาก2กลุ่มนี้ที่ใช้เครื่องอยู่ตอนนี้มีกลุ่มไหนที่กำลังใช้เครื่องอยู่บ้างไหมคะอาจารย์
มีเอกชนเอาไปใช้อยู่ทาง ทางโคราชนะฮะ
ค่ะ
สีคิ้ว ปักธงชัยอ่ะ แต่ผมไม่ได้ตามไปดูนะแต่เคยโทรไปถามเขาก็บอกโอเคก็มีเขาโทรมาถามเรื่องสายพานนี่แหละสายพานมันขาดหาซื้อไปที่ไหน
ค่ะ
ผมก็บอกให้ไปซื้อที่กรุงเทพแถวตลาดคลองถมน่ะเป็นสายพาน เป็นสายยางเทฟลอนนะฮะค่อนข้างจะทนทานนะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือวัสดุอุปกรณ์เปลี่ยนได้
ครับผม
ค่ะทีนี้ตัวเครื่องตัวนี้ในอนาคตมีแผนจะมีการต่อยอดหรือการพัฒนาเครื่องเพิ่มเติมอย่างไรไหมคะ
ครับ ช่วงนี้ก็ ยังไม่ได้ทำเพิ่มเติมแล้วก็ยังไม่เห็นใครพัฒนาเพิ่มเติมส่วนใหญ่ก็ขนาดที่ผมทำเนี่ยเขายังใช้ได้อยู่ตลอดนะทำแบบมีคนมาลอกแบบเอาไปทำยังมีคน
ค่ะ
มาดูแล้วก็ไปทำเองก็มีแต่แล้วมีปัญหาก็โทรมาถาม
ค่ะ
เพราะว่ามันมี คลิกหรือว่ามี เคล็ดอยู่นิดหน่อยก็เกี่ยวกับเรื่องอัตราส่วนนะอัตราส่วนของฟันเฟืองที่เราจะให้เขาโยกเส้นไหม โยกเส้นไหมให้มัน เป็นตา เข้า ขนมเปียกปูนนี่นะฮะมันจะต้องเป็นตาขนมเปียกปูนไม่งั้นแล้วเส้นไหมมันจะอ้วนตรงกลางแล้วเวลาเราเอาไปฉีกเอาไปทำออกนี่มันจะออกยาก ตรงนี้มันมีอัตราส่วนของมันอยู่สำหรับเฟืองทดตรงนี้นะครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมหรือหน่วยงานใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ไหนอย่างไรคะคุณบุรณะ
ศูนย์พัฒนา เกษตรหม่อนศูนย์หม่อนไหมทั่วๆไปรู้สึกจะมีข้อมูลนะครับ
ค่ะ
ทุกจังหวัดนะศูนย์ เขาเรียกอะไรศูนย์ พัฒนาหม่อนไหมหรืออะไรผมไม่แน่ใจ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กระทรวงเกษตรนะกระทรวงเกษตร
ก็คือสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลตรงนั้นได้และถ้าเกิดว่าอยากจะติดต่อคุณบูรณะเพื่อ เขาเรียกว่าเข้าไปดูผลงานหรือว่าเข้าไปปรึกษาในเรื่องของชิ้นงานมีเบอร์โทรศัพท์ให้คุณผู้ชมได้ติดต่อไหมคะ
อ๋อได้ครับก็รบกวนนะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือก็081
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
876
ค่ะ
2973
ค่ะ
ทบทวนนะฮะ 081 876 2973 นะ
ค่ะ ค่ะคือสามารถติดต่อคุณบูรณะได้ที่เบอร์นี้โดยตรงนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะสุดท้ายแล้วค่ะอยากจะให้คุณบูรณะช่วยฝากถึงเกี่ยวกับผู้ที่สนใจเกี่ยวกับเครื่องนี้ด้วยค่ะ
ครับ สำหรับกลุ่มเกษตรกรนะครับถ้า คิดว่าจะเพิ่มอาชีพ เสริมจากการทำไร่ทำนาเนี่ย มารวมกลุ่มกันนะครับถ้าทำเดี่ยวๆเนี่ยมักจะไม่คุ้มนะ ต้องรวมกลุ่มกัน ปลูกหม่อนและก็เลี้ยงไหมนะครับ มีการบริหารจัดการให้ดีว่าให้รังไหมมันสุกเป็นระยะระยะ เพื่อที่เราจะได้นำรังไหมนั้นมา มากรอเป็นเส้นไหม ด้วยเครื่องตัวนี้แหละ นะ มันก็จะไม่โอเวอร์โหลดหมายความว่ารังไหมไม่ต้องรอนานมาพอสุกมาก็มาเข้าเครื่อง สาว เป็นเข็ด ไหมเนี่ยมันกิโลกรัมละ 1,200 1,300 นะฮะ แต่ถ้าเราไปขายรังสดเนี่ยมันก็90
ค่ะ
ถึง 100 บาทมันต่างกันเยอะ
ค่ะ
แล้วรังไหมแล้วเส้นไหมที่เรากรอแล้วเป็นอ่างเป็นเข็ดเนี่ย มันเก็บไปได้ตลอดมันไม่เสียหาย แต่รังไหมที่สุกแล้วเนี่ย3 วันเนี่ย ตัวผีเสื้อมันจะเจาะออกมาทำให้รังเสีย ทำให้เราใช้การไม่ได้เพราะนั้นถ้าเรารวมกลุ่มกันดีๆนะฮะ มีการปลูกหม่อน แล้วก็มีการเพาะเลี้ยงไหมโดย ไปหาความรู้จากศูนย์พัฒนาหม่อนไหมที่ใกล้บ้านที่สุดเพื่อที่จะนำพันธุ์ ของตัวไหมตัวหม่อนเนี่ย มาเลี้ยง นะเขาก็จะมีพันธุ์พื้นบ้านพันธุ์ลูกผสมอะไรก็แล้วแต่นะส่วนพันธุ์ลูกผสมนี่ค่อนข้างจะได้เส้นไหม ได้คุณภาพซึ่งสถานีพัฒนาหม่อนไหมทุกศูนย์เนี่ยเขาทำการวิจัยอยู่ในตรงนี้นะฮะ เพราะเกษตรกรก็ไปติดต่อได้ ตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราเสริมอาชีพได้อย่างดีแล้วก็ไม่ต้องไปไหนอยู่ที่หมู่บ้านนะฮะ เราก็นำเครื่องสาวไหมขนาดนี้แหละ นะไปทำการสาวแล้วก็เก็บสต็อกไว้พอได้ปริมาณแล้วก็นำไปขายตลาดหรือ จะเอามาทอเป็นผ้าไหมก็จะได้คุณภาพและราคาเพิ่มมาอีกนะฮะ อันนี้ก็ ถ้าเกษตรกรไม่มีอาชีพเสริมหลังจากทำไร่ทำนาแล้วสามารถที่จะรวมกลุ่มกัน ทำการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมตามที่แนะนำนี้ได้นะเป็นการเสริมอาชีพได้อีกทางเสริมรายได้ด้วยครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะทางด้านคุณบูรณะที่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทางรายการโอกาสหน้าถ้ามีการพัฒนาอย่างไรแล้วขออนุญาตสัมภาษณ์เพิ่มเติมนะคะ
ครับครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณทางด้านคุณบูรณะนะคะที่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทางรายการนะคะถ้าอย่างไรแล้วนะคะคุณผู้ชมสนใจค่ะสามารถติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ที่ทางคุณบูรณะให้ไว้นะคะ081ค่ะ876 2973 081 876 2973 ให้คุณผู้ชมนะคะสามารถพูดคุยในเรื่องราวของรายละเอียดเครื่องเพิ่มเติมกับทางคุณบูรณะได้เลยค่ะขอบคุณข้อมูลดีๆเช่นนี้จากทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เอื้อเฟื้อข้อมูลให้ช่อเอื้องนะคะนำมาพูดคุยกับคุณผู้ชมทางด้านรายการเกษตรกรออนไลน์วันนี้หมดเวลาของช่อเอื้องแล้วนะคะพบกันใหม่ในโอกาสหน้าขอบคุณในการติดตามสวัสดีค่ะ